สวัสดีครับ วันนี้ผม Best leo นะฮะ เรามาต่อกันใน part ที่สองเลยนะฮะ หลังจากที่ผมได้สอนการ modify รถไปแล้วเรียบร้อยเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาสอนการลงสีรถกันเลยนะฮะ อันนี้ผมลงไว้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะสอนลงใหม่นะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีโปรแกรม ที เอ็กซ์ ดี Workshop นะครับ นี่ครับ โปรแกรมเป็นอย่างนี้นะครับ และเราก็คลิกที่ตรงนี้มันนะฮะ และไฟที่มันให้มาบางคนก็ไม่เข้าใจไหมฮะ ไฟบอกที่มันแนบกับรถมา บางคนก็ไม่เข้าใจ ไฟที่มันแนบกับรถมานี่ครับ นี่ครับ มันจะเขียนว่า ที เอ็กซ์ ดี นะครับ อันนี้ส่วนนี่คือตัวรถนะฮะ นี่คือสีรถนะครับ และเราก็เข้าโปรแกรม ที เอ็กซ์ ดี เลยนะครับ และ Open ที เอ็กซ์ ดี นะครับ และไปไฟล์สีรถที่เขาแนบมาให้นะ ที่เรา modify ไว้ นี่นะฮะ แล้วกด Open นะครับ แล้วเรากด เอ่อ นี่นะฮะ และอันที่สี่นะ อันนี้นะฮะ แล้วก็เอาไปไว้ในไฟล์อะไรก็ได้นะฮะ เราไปไว้ในไฟล์อะไรก็ได้นะฮะ ที่มันหาง่ายๆครับ นี่นะ ไว้ในนี้ก็ได้นะ แล้วเราก็ออกไป นี่นะ คือสีรถที่เราจะเอามาลงในรถซูเมอร์คันนี้นะครับ แล้วเราเข้าโปรแกรม Z Modeler ให้เราคลิกที่ลูกกลมๆสีแดงนี่นะฮะ แล้วเราจะเอาสีเข้ามายังไง นี่ครับ ก็ตรงนี้นะฮะ แล้วเราแอดเลยนะฮะ แล้วคลิกตรงนี้แล้วกด Ctrl A นะครับ Ctrl A และกด Open มานะ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่า แล้วเราจะใส่สียังไงล่ะครับ นี่นะฮะ ล้อโต เราจะใส่สียังไง สี ชื่อตรงนี้มันต้อง มันตรงกับไอ้ชื่อรูปพวกสีในนี้ด้วยนะฮะ อ่า สมมติอันนี้ห้าสิบห้าใช่ไหมฮะ แล้วก็ไปหาคำว่าห้าสิบห้ามาเลยนะครับ นี่ได้แล้วนะฮะ แล้วก็กดโอเคไป อันนี้เมดนะฮะ นี่นะ นี่ครับ นี่แล้วก็จะได้ชุบโครเมียมนะครับ อันนี้พิงค์นะครับ พิงค์ นี่ครับ A A A D นี่ได้แล้วนะฮะ นี่ศูนย์เจ็ดนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ จนเราได้สีอย่างนี้มานะครับ เราก็ได้สีอย่างนี้มานะฮะ นี่ฮะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วฮะ การ modify รถนะฮะ ส่วนการเปลี่ยนอะไรนี่ผมได้สอนไปในคลิปแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ